สวัสดีครับ หลังจากรับชมคลิปวิดีโอนี้แล้ว ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ นี่นะฮะบันไดที่จะลงด้านล่างเนี่ย3ขั้น จากนั้นมาขึ้นอีก9ขั้นเนี่ยดูลูกบันไดผมนะ ไม้ประดู่หน้า10ยาว1.20 เมตรนะหนา2 นิ้ว ประดู่ใหม่ก็จริงแต่เป็นประดู่อายุนะฮะประดู่อายุเนี่ยดูยังไง ดูแก่นนะฮะดูกระพี้ครับ รอยขาวๆเยอะๆเนี่ยนั่นคือกระพี้นะฮะ แต่เวลาการเลือกไม้มาทำลูกบันไดเนี่ย ถ้าไม่มีกระพี้เลย มันก็ไม่สวยนะ มีกระพี้มันก็สวยแต่ถ้ามีเยอะจนเกินไปอย่างไปทำฝาบ้านไปโดนแดดโดนฝนหนักๆมีกระพี้เยอะไปไอ้ตัวเนี้ยไม่ผุหรอกครับแก่นเนี่ย มันจะไปผุกระพี้ฮะ แล้วเราขึ้นมาด้านบนนะฮะจุดระเบียงเนี่ย3 เมตรนะฮะยาว7 เมตรพนักนั่ง2ด้านนะฮะ รูปตัว L ดูพื้นนะ ถ้าใครได้ดูคลิปผม เมื่อวานนะฮะที่ผมเพิ่งอัพลง YouTube เมื่อวานเนี่ย ลักษณะพื้น outdoor นะฮะตีกระทบเว้นร่องครับทำร่องวีเห็นไหมฮะลักษณะฝุ่นจากธรรมชาติไม่มีค้างแล้วอันนี้คือระดับพื้นที่ถูกต้องและบ้านหลังนี้เนี่ยพื้นผมเนี่ยดูฮะ เป็นไม้ตะแบกนะ ไม้ตะแบกลายไม้ตะแบกเก่าตะแบกไทยแท้ๆน้องๆไม้สักเลยนะ ประสบการณ์ของผมตอนเริ่มทำงานไม้ใหม่ๆ ตาแตกครับผมซื้อบ้านขาดทุนมาแล้วก็มีนะฮะเพราะว่าคิดบ้านว่าบ้านหลังนั้นเนี่ยเป็นไม้สัก แต่จริงๆแล้วมันคือไม้ตะแบกถ้าไม่มีประสบการณ์นะฮะ ช่างดูเสี้ยนไม่เป็นนะฮะ เสร็จครับยังไงก็ตาแตกครับคิดว่าเป็นไม้สักนะฮะ ฝ้าเพดานระเบียงนะฮะแต่ละแผ่นเนี่ยยาวตลอดไม่มีต่อเลย เนี่ยเรามาดูฝาบ้านกันใกล้ๆนะฮะ ฝาไม้แดงเนี่ยลองมาดูการเข้ามุมของช่างผมเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะเข้ามุมแบบนี้ตัดผิดสักมิล2 มิลเนี่ยเสียแล้วนะฮะเพราะว่าระดับมันห่าง มันไม่สวยต้องเปลี่ยน นี่คือไม้แดงเก่านะฮะไม้แดงเก่าไทยแท้ๆเมื่อวานเราดูไม้ประดู่ไปแล้วนะฮะ สีมันซอฟต์นะสีไม่ได้เข้มขนาดนี้นะด้วยธรรมชาติของไม้ นี่คือระดับ พื้นตีกระทบนะพื้นไม้ตะแบกนี่คือพื้น outdoor ที่ถูกต้อง เสาผมนี่เสาหน้า6มาปรับให้เหลือหน้า5นะฮะใหญ่ๆแน่นๆนี่เห็นไหมครับงานไม้เก่า มันเป็นไส้ไม้นะฮะ มันต้องมีรอยร้าวและเรามาขัดโป๊เก็บ นี่ก็อีกจุดหนึ่งใครรับไม่ได้เนี่ยอย่างที่ผมบอกนะฮะ คุณดูงานไม้ไม่ได้นะฮะอันนี้มันเป็นงานธรรมชาตินะฮะ พวกนี้มันคือเสน่ห์ของงานไม้เก่านะครับ แต่ถ้ามันผุระดับปวกกินอันนั้นมันก็น่าเกลียดเกินไปฮะ อย่างนี้คืองานธรรมชาติ ดูบ้านไม้เยอะๆฮะแล้วจะเข้าใจนะครับ อย่างดูหัวล่างเลยครับเป็นไงฮะนี่คือไม้ที่ยังไม่ได้ขัดโป๊นะ มันไม่ได้มีทุกลูกนะฮะแต่ว่าในบ้านหนึ่งหลังไงก็ต้องมี เห็นไหมครับรอยร้าวมีหมดนะแต่พอเราขัดโป๊แล้ว มันก็จะเริ่มเนียนอย่างเงี้ยพอเราขนย้ายมาเดี๋ยวก็ต้องซ้ำฮะเพราะตอนนี้ช่างกำลัง ไล่เก็บทำสีอยู่พื้นภายในเนี่ยดูฮะไม้ตะแบกลายเช่นกันนะเป็นตะแบกเก่า ประตูผมเนี่ยหน้าบ้านเนี่ยสูง2เมตร20นะฮะบานคู่เนี่ยกว้างเมตร20กว้างเมตร60นะสูง2เมตร20ขอบ8บานประตูที่ไหนมั่งครับร้านไหนมั่งครับทำขอบ8ใส่บ้านน็อกดาวน์แบบผม แล้วสูง2เมตร20ด้วยอันนี้เป็นงานโชว์ไม้เอาเสมาทำขอบประตูนะครับอยากรู้ว่าผมทำได้ยังไงก็ไปดู บ้านพ่อผมที่อยุธยานะอำเภอบางบานร้านเยี่ยมนะฮะร้านพ่อผมเป็นโรงงานผลิตประตูหน้าต่างอยู่แล้วฮะ ประตูหน้าต่างวงกบเฟอร์นิเจอร์นะฮะ ผมคัดไม้เองนะผมทำเอง ไม่ได้ไปจ้างโรงงานที่ไหนทำนะเราทำกันเองในโรงงาน ประตูเข้าห้องน้องก็สูง2เมตร20นะฮะแต่ประตูเข้าห้องครัวด้านหลังเนี่ยสูง2เมตร ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นห้องน้ำนะฮะเมตร50คูณ3เมตร50เข้าไปรีวิวไม่ได้ช่างทาสีอยู่ บานหน้าต่างนะครับต่อบานเนี่ยต่างจากหลังเมื่อวานนะฮะหลังเมื่อวานเนี่ยกว้าง60สูงเมตร20หลังเนี้ยต่อบานนะฮะกว้าง50เซนสูงเมตร50เห็นไหมครับว่ามิติความสูงของช่วงเนี้ย มันต่างกันหลังเมื่อวานเนี่ย จากพื้นบ้านถึงใต้ท้องวงกบ มัน60มัน80เซนแต่หลังเนี้ยมันแค่40ถึง50เซนเพราะว่าบานหน้าต่างมันยาว แต่บานหน้าต่างยาวขึ้นเราเล่นกระจกข้างบนได้กระจกสีลายดอกพิกุลเนี้ย วินเทจเลยแบบโบราณนะ ด้านล่างเป็นกระจกใสเขียวนะครับ ผมอยากไปรีวิวภายในห้องให้ดูยังเลยนะฮะแต่มันเดินเข้าไม่ได้ตอนนั้นเนี่ย ระบบไฟฟ้าร้านผมเนี่ย เดินสายปลั๊กกาวนะครับเป็นสาย3เส้น ปลั๊กเยอะครับ งานผมเนี่ยเดินปลั๊กให้รอบบ้านนะฮะตามจุดการใช้งานเลย เดินสาย3เส้นปลั๊กกาวส่องสว่างใช้สาย 1.5 ปลั๊กไฟใช้สาย 2.5 มีตู้กันดูดกันช็อตให้ด้วยนะฮะ ฝาบ้านไม้แดงหนาๆเลยเนี่ย1เซน2มิลนะฮะแต่ละแผ่นเนี่ยไม่ใช่ 0.7 0.8 มิลนะฮะเคาะได้ ทุบได้เพื่อที่จะดูความแข็งแรง ของฝาผนังไม้เนี่ยฟังเสียงเอานะฮะมันแน่นแค่ไหนเนี่ยผมทุบนาฬิกาผมใส่รุ่นเนี่ยลองทุบดูฮะฟังเสียงดูได้นะ ถ้าอยากรู้ว่ามันแน่นแบบไหนนะฮะ มาเคาะมาทุบกันเองเลยนะฮะที่ร้านผมนะฮะอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ บ้านหลังนี้นะฮะราคาเฉพาะตัวบ้านผมมาจัดส่งไว้ยังไม่รวมค่าต่อเสาสูงและค่าจัดส่งนะครับ อยู่ที่ 950,000 บาทนะฮะ ค่าจัดส่งตามระยะทางความยากง่ายในการทำงานอยู่ที่ไหนมาคุยกันนะ สงสัยอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมอะไรก็โทรมาคุยกับผมได้เลยครับ เบอร์โทร 0877520030 นะครับ แล้วก็เบอร์ 0823523009 add ไลน์ ID มาก็ได้นะครับ CHAI ใครฟังไม่ทันที่ผมพูดก็ตามคอมเมนต์ด้านล่างนะฮะ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ